สวัสดีค่ะทุกท่านพบกับอาจารย์หน่องนะคะในทุกๆวันนะคะช่วงก็ประมาณ 9 โมงถึง 10 โมงนะคะวันนี้จะเปิดดวงคนดวงดีนะคะเรารอฟังนะคะว่าคนเกิดวันไหนวันนี้ดวงจะดีวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรนะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพจอาจารย์หน่องแล้วก็ขอสวัสดีทุกท่านที่อยู่ใน Facebook ที่อยู่ใน YouTube ช่องอาจารย์หน่องทีวีทุกๆคนเลยนะคะเมื่อวานนี้นะคะคงจะมีความสุขกันนะคะสำหรับเลขเด่นเย็นนี้ทั้ง2ชุดนะคะเมื่อวานนี้นะคะก็คงมีหลายๆท่านนะคะที่ปังที่เฮงกันนะคะเอาละนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะอาจารย์ขอแชร์ไปที่หน้าเฟซแชร์ไปที่กลุ่มนะคะ กลุ่มเรารักเลขนะคะแล้วก็กลุ่ม LINE นะคะกลุ่ม LINE นะคะ VIP เลขเด่นแม่มดหน่องนะคะอาจารย์ขอเวลาตรงนี้สักครู่นะคะสักครู่นะคะ ไม่เกิน5นาทีขอเวลาตรงนี้นิดนึงนะคะเพราะการแชร์เนี่ยสำคัญนะคะทุกคนที่อยู่ใน Facebook อาจารย์หน่องนะคะก็จะเห็นการไลฟ์ในวันนี้ทุกคนที่อยู่ในเพจของ กลุ่มนะคะกลุ่มเรารักเลขกลุ่ม ไลน์นะคะกลุ่มไลน์นะคะกลุ่มไลน์ VIP เลขเด่นแม่มดหน่องก็จะเห็นการไลฟ์ในวันนี้เช่นเดียวกันไปพร้อมๆกัน นะคะการแชร์มีความสำคัญอย่างไรมีความสำคัญนะบางครั้งเนี่ยเราแชร์ไป